สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถโคราชนะครับครับผมวันนี้แวะเอาเจ้าฝ้าเพดานของซีเดียนะมาลงไว้ที่อู่นะครับ ช่างทำสีเสร็จแล้วนะ นี่ครับรอยสเกิร์ตหน้าที่เย็นๆก็จัดการเรียบร้อยนะครับ ตาไฟช่างขัดให้เรียบร้อยนะฮะ สีสันรอบคันก็เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ก็สวยงามแบบนี้นะหมอแก้วถือ ฝ้าเพดานรอนะครับ <laughs> นี่ครับอันนี้ที่อาร์มซักเรียบร้อยนะให้ช่างถอดแล้วซักเรียบร้อยก็เลยเอาวันนี้เอามาส่งลงไว้นะครับ นี่ครับ รถสวยนะฮะ ติดตามกันไว้ครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวเสร็จจากอู่สีนะครับ เนี่ยภายในก็สวยแบบนี้นะ <coughs> เสร็จจากอู่สีก็เราจะไปที่อู่ซ่อมครับซื้ออะไหล่มาเรียบร้อยนะเก็บงาน service ชุดใหญ่ให้เรียบร้อยก่อนขายนะฮะ ครับผมยังไงฝากติดตามนะครับ 0902757798 นะจะโทรสอบถามไว้ก่อนหรือว่าจะจองไว้ก็ยินดีนะครับ รถสวยๆกริบๆแน่นอนยางให้อาร์มซื้อไว้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้อีก4เส้นนะครับแล้วก็ service ชุดใหญ่ให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอออกจากอู่สีนะฮะ ติดตามกันไหมครับ 0902757798 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ